สวัสดีครับผู้ชมทุกท่านครับมาพบกันอีกแล้วนะครับวันนี้ผมจะพาท่านมาดูนะฮะต้นปรงชะเมานะครับมะพร้าวสีดานะฮะ ก็เป็น ช่วงที่ปรงเนี่ยเขาแตกใบอ่อนนะครับมาดูความสวยนะฮะของใบอ่อนนะครับของปรงต้นนี้นะครับ วันนี้ให้ดูต้นเดียวนะครับ อ่านะฮะ ซึ่ง นะ ความสวยงามความคลาสสิกของเขาเนี่ยอยู่ที่ตรงนี้เลยครับ ช่วงนี้ช่วงที่เขาแตกใบอ่อนแบบนี้แหละครับผู้ชมครับมาดูใกล้ๆนะครับว่า ปรงมีลักษณะเป็นอย่างไรนะครับ อันนี้หัวนะฮะเวลาการปลูกปรงเนี่ยนะครับเราไม่ ปลูกลงมิดเข้าไปในดินนะครับหัวเขาเนี่ยก็ ปล่อยไว้ให้เขานะพ้นจากดินเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วนะฮะปรงที่ปลูกหนึ่งปีนะฮะต้นนี้ปลูกได้ประมาณหนึ่งปีนะครับคือย้ายที่ครับแล้วมาลงตรงนี้ครับเนี่ยฮะหัวนี้ก็อยู่เท่ากับมะพร้าวน้ำหอมนะครับ หัวเท่ากับมะพร้าวน้ำหอมนะฮะ อ่าแล้วก็ หลังจากนั้นนะครับเห็นไหมครับพอเขาตั้งหลักได้นะครับเขามีก้านใบเก่านะครับยังอยู่นะครับนะฮะก้านใบเก่า ที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับ นะฮะ อ่าแต่ว่าอันนี้คือนะครับก้านใบใหม่นะฮะที่เห็นนะมันงอกขึ้นมาเนี่ยนะครับ ลักษณะของปงเนี่ย ก็จะมีก้านเป็นแบบนี้นะครับ อ่าแล้วก็จะมีความคลาสสิกความสวยงามของเขานะครับ อ่านี่ฮะ เป็นลักษณะแบบนี้เลยนะเพราะฉะนั้นนะใครที่ นะอยากจะปลูกปงนะสิ่งที่ ความต้องการก็คือความสวยงามนะความคลาสสิกนะครับไม่เกี่ยวเรื่องของชื่อของว่าปรงหรืออะไรต่างๆนะครับ อตอนหลังนี้เขาเรียกกันว่ามะพร้าวสีดามะพร้าวสีดาอันนี้คือพันธุ์ เขาชะเมานะครับปรงเขาชะเมานะซึ่งเป็นปรงที่มีชื่อแล้วก็ มีผู้คนนะครับนิยมมากๆนะครับ มีความสวยงามของเขานะครับ ถ้าปลูกหลายๆต้นนะครับโอ้โหนะจะมีความสวยงามนะประดับบริเวณพื้นบ้านนะครับเอ่อบริเวณ สวนหน้าบ้านอะไรต่างๆนะครับตอนนี้คนเริ่มนิยมมากๆนะฮะ ใบนี้ใบอ่อนเนี่ยเขาเพิ่งนะ ออกมาประมาณสักนะประมาณสักสิบกว่าวันเท่านั้นเองนะประมาณสิบวันนะ ก็ได้ใบใหม่แบบนี้นะครับแต่ช่วงนี้ถ้า จะดีต้องระวังนิดเรื่องของพวกหนอนนะกินใบนะครับ ก็จะต้องมีการ ฉีดเซฟวินหรืออะไรต่างๆป้องกันไว้ไม่งั้นเดี๋ยว หนอนชอบมากนะครับชอบกินใบนะยอดปงเนี่ยชอบมากๆเลยนะครับ ส่วนใบเป็นลักษณะแบบนี้นะก้านใบแล้วก็ตัวใบนะเป็นแบบนี้ครับส่วนหัวของปรงเนี่ยนะครับเป็น หัวคล้ายๆมันนะครับ มีความเป็น หัวมันนะครับอยู่นะลักษณะของเขาเนี่ยมีแป้งมีอะไรต่างๆนะครับ อยู่เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วรากก็จะมีรากนะครับ ค่อนข้างจะใหญ่นะครับ แล้วก็มีราก เอ่อเป็นรากแขนงรากฝอยไปเรื่อยๆนะฮะก็ ไปอยู่บริเวณรอบบริเวณตรงนี้นะครับ เขาจะมีรากที่ เรียกว่า <coughs> คือออกมาหายใจบนผิวดินนะฮะตรงนี้อาจจะมองไม่เห็นนะครับ เออนะฮะนี่คือ ปรงนะครับ ต้นปรงเขาชะเมานะครับ วันนี้ก็ให้ท่านเห็นนะครับประมาณนี้นะครับ ดูใกล้ๆนะดูบรรยากาศดูสภาพนะครับ <coughs> เขาจะมีหนามนะครับ ตรงก้านนะครับ หนามแข็งแข็งมากนะครับ แต่ก็แฝงด้วยความสวยนะและก็ความคมนะครับ ปรงจะแฝงไว้ด้วยความสวยความเป็นเอกลักษณ์นะฮะแล้วก็อายุยืนเป็นไม้ที่อายุยืนมากครับเป็นสิบยี่สิบสามสิบปีเลยฮะถ้าเลี้ยงดีๆนะครับ ต้นยิ่งใหญ่ราคายิ่งแพงนะครับผู้ชมครับ แล้วก็ใครที่นะ มองการไกลนะฮะก็จะปลูกปรงทิ้งไว้นะครับเพราะว่านะฮะใครมีก็จะมีแต่ราคาเพิ่มขึ้นนะฮะไม่มีถูกลงนะครับปรงนะครับ โอเคนะครับวันนี้ก็ขอแบ่งปันนะฮะคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ ปรงเขาชะเมานะครับกับต้นนะฮะอายุอยู่ที่ต้นนี้นะ ประมาณสิบปีนะฮะ เออเออไม่ <laughs> ขอโทษนะประมาณ สามสี่ ปีนะครับประมาณ สามสี่ ปีนะครับ เออนะฮะหัวกว่าจะได้ประมาณนี้ก็ใช้เวลาประมาณ สามสี่ ปีนะครับ โอเคนะฮะก็นะแล้วพบกับคลิปต่อไปนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ